คำว่าผู้นำนะครับหลายๆคนคงได้เคยได้ยินบ่อยนะครับแต่เขาบอกว่าการเป็นผู้นำเนี่ยมีสองอย่างคือหนึ่งนะครับการเป็นผู้นำโดยการแต่งตั้งด้วยตำแหน่งกับสองนะครับการเป็นผู้นำในเรื่องของการยอมรับนะครับทีนี้ถ้าเราถูกแต่งตั้งมาแล้วเราอยากให้คนยอมรับเนี่ยเรามา checklist ตัวเองซิว่าเรามีสิบข้อนี้หรือเปล่าโค้ชเอามาอ่านทบทวนตัวเองนะครับว่าเอ๊ะการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยสิบข้อเราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่สื่อสารได้อย่างชัดเจนนะครับให้คนในองค์กรเข้าใจไม่ผิดพลาดนะครับข้อที่สองนะครับรักให้งานที่ในงานที่ทำครับข้อที่สามนะครับไม่ต้องการชื่อเสียงนะครับต้องการทำเพื่อแค่ผลงานอย่างเดียวสี่นะครับเปิดใจรับความคิดเห็นหรือว่าสิ่งใหม่ๆนะครับห้าครับตั้งใจทำงานเพื่อคนในองค์กรนะครับมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวหกนะครับสร้างขวัญและกำลังใจให้คนในองค์กรเป็นนะครับเจ็ดครับให้ความเคารพคนอื่นเท่าเทียมกันแปดครับรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในองค์กรเก้าครับทำให้ตัวเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสิบครับไม่เคยเรียนรู้หยุดเรียนรู้